Recap MissUniverse สองพันยี่สิบสาม สาวๆ ไปทำภารกิจนอกสถานที่กันวันนี้ แอนโทเนียจับใจเด็กๆ เอลซัลวาดอร์ สื่อต่างๆ ชื่นชมนะครับ ผมว่าแอนโทเนียเนี่ยมี Universe Factor สุดๆ แล้ววันนี้มีใครโดดเด่นบ้าง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง มา เดี๋ยววันนี้แต่จะเล่าให้ฟังครับ ล่าสุดนะครับผมวันนี้นะครับเช้ามาแอนโทเนียนะครับก็ไปทำกิจกรรมนอกสถานที่กับเพื่อนๆนะครับผมที่ park ชื่อดังแห่งหนึ่งในเอลซัลวาดอร์นะครับผมโดยมากับลุคหมวกแบบเท่เลยพร้อมกับการไปเที่ยว park สุดๆนะครับผมซึ่งสาวงามที่ไปเที่ยว park นะครับผมก็จะมีเด็กๆที่ไปเที่ยว park ด้วยเป็นเหมือนแบบว่าคู่หู buddy buddy กันนะครับผมในการไปทำกิจกรรมต่างๆใน park กันนะครับผมแล้วก็แอนโทเนียนะครับประกบกับโปโตริโกด้วยนะครับผมเป็น Supra Sisterhood สุดๆ แล้ววันนี้นะครับผมก็เป็นเสียงฮือฮามากนะครับผมหลังจากที่แอนโทเนียเนี่ยไปทำกิจกรรมกับเด็กๆ ในระหว่างที่กำลังทำกิจกรรมอยู่เนี่ยสนุกสนานเลย ก็มีเด็กเนี่ยเหมือนน่าจะหิวนะครับผมแอนโทเนียเนี่ยก็เลยหยิบกล้วยที่ใส่ไว้ในกระเป๋าของตัวเองนะครับผมให้เด็กกิน เออ เลยทำให้สื่อเนี่ยแชร์ภาพแชร์ภาพแล้วก็แชร์กันใหญ่โตเลยว่าโอ้แอนโทเนียมีความเป็นแบบ Miss Universe มากๆนะครับผม หลังจากนั้นพอไปดูโชว์ที่ park นั่นแหละนะครับผม ก็เหมือนมีเด็กเนี่ยหิวน้ำนะครับผมแอนโทเนียเนี่ยก็เลยเอาน้ำเนี่ยป้อนให้เด็กด้วย โอ้ อันนี้คือแต่บอกเลยนะครับว่าแอนโทเนียเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างยังไงก็ใส่ใจคนรอบข้างอยู่อย่างนั้น ไม่แปลกใจที่หลาย ๆ คนเนี่ยจะให้เธอเนี่ย Universe Factor ซึ่งแบบดีจริง ๆ หลังจากนั้นนะครับผมก็กลับมาเปลี่ยนชุดสีชมพูนะครับเพื่อไปทำกิจกรรมที่ สอง ของวันนะครับผม โดยแอนโทเนียนะครับก็ได้ไปทำซูชิที่ร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งในเอลซัลวาดอร์กับเพื่อน ๆ นะครับผมก็สนุกสนานเฮฮาม่วนมาก แต่ชอบแอนโทเนียเวอร์ชันนี้มาก รู้สึก relax สุด ๆ อันนี้คือสิ่งที่แบบดีอะม่วนจอยแบบนี้ชอบจริง ๆ หลังจากทำกิจกรรมเสร็จนะครับผมแอนโทเนียก็มาเปลี่ยนชุดดินเนอร์เป็นชุดสีแดงคือสวยมาก เดินมาคือแบบโอ้โห my god คือดีจริงๆนะครับผมแล้วก็ไม่วายนะครับผมที่จะต้องทักทายกับเหล่าแฟนคลับนะครับสื่อต่างๆ แล้วก็แฟนนางงามที่มารอต้อนรับนะครับผมแอนโทเนียก็ยังคงเป็นคนที่take care แฟนคลับทุกคนเป็นอย่างดีนะครับผมถ่ายรูปให้สัมภาษณ์ต่างๆ ด้วยความสุขสนุกสนานและก็ความ lively ของแอนโทเนียนะครับผมจนมีแฟนคลับถึงขั้นที่เอารูปแอนโทเนียเนี่ยขึ้นหน้าจอมือถือเลยนะทุกคนบอกว่านี่คือแบบ my queen อะไรเงี้ยมาทางด้านสาวๆ ประเทศต่างๆ กันบ้างนะครับผมวันนี้สาวๆ ก็ไปทำกิจกรรมกันหลากหลายที่นะครับผมเริ่มต้นที่แรกนะครับที่ศาลากลางของเอลซัลวาดอร์นะครับผมโดยนำทีมโดยเม็กซิโก โคลอมเบีย นิการากัว เวเนและก็เจ้าภาพอย่างเอลซัลวาดอร์นะครับผมทุกคนก็คือได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับผมตอนเย็นมีงานเลี้ยงดิงเด้งดังกันด้วยคือเป็นอะไรที่ดีมากๆเม็กซิโกกับโคลอมเบียแล้วก็นิการากัวเนี่ยโดดเด่นสุดๆวันนี้เราชอบลุคนิการากัวมากดูแบบเซ็กซี่ unique มีความเป็นแบบตัวเองสุดๆและคือนิการากัวนี่คือดีทุกวันจริงๆ อีกหนึ่งกลุ่มนะครับผมก็ไปทำภารกิจทำผ้ามัดย้อมแล้วก็ไปกินอาหารพื้นเมืองนะครับนำทีมโดยอินเดียและ ยู เอส เอ นะครับวันนี้สองคนนี้ก็คือสวยมาก นางงามแต่ละคนก็ทำกันอย่างมีความสุขมากๆนะครับผมไปรับประทานอาหารต่างๆ คือเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมากคือทำให้นางงาม relax กันมากๆเลยทุกคน มาถึงกรุ๊ปที่ไปทำกิจกรรมกันที่สวนสนุกนะครับผมนำทีมโดยเปอร์โตริโก บราซิล เวียดนามนะครับผมก็ไปทำภารกิจกันที่สวนสนุก สนุกสนานเฮฮากันมากกรุ๊ปนี้นะครับผมเต้นม่วนจอยกลุ่มกันสุดๆ บราซิลวันนี้ดีนะ เราชอบลุคนี้ของบราซิลมาก มาถึงสาวงามกลุ่มสุดท้ายนะครับผมที่บอกได้เลยว่าขับฮอไปเลย นั่งฮอส่วนตัวไปเลยนะครับผมไปเที่ยวที่ beach แห่งหนึ่งนะครับผมในเอลซัลวาดอร์นะครับแปดคนสาวงาม แปด คนนะครับที่จะได้ไปร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมอวดชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่นะครับบนเรือส่วนตัวเป็นอะไรที่แบบ Exclusive มากๆนะครับผมสาวงามแต่ละคนก็คือ relax มากๆ โชว์ความเซ็กซี่โดยเฉพาะฟิลิปปินส์โดดเด่นมากถือว่าเป็นนำทีมของแก๊ง แปด สาวงามนี้ได้ดีมากๆเลยครับทุกคนโดดเด่นมากๆ แต่ว่าปีนี้ยังไงฟิลิปปินส์ก็ไม่น่าจะตุบ และล่าสุดนะครับผมแอนโทเนียโพซิ้วของเรานะครับผมก็ขึ้นเต็งหนึ่งของเว็บพนันอีกแล้วทุกคนไทยแลนด์ของเราเนี่ยเข้าทุกปีเลย ซึ่งเป็นเว็บที่หลายๆคนเนี่ยเขาจะมาทายผลกันว่าใครจะได้เป็น MissUniverse ซึ่งตอนเนี้ยไทยแลนด์แอนโทเนียของเราเนี่ยคือคนที่ทั่วโลกมองว่ามีโอกาสที่จะเป็น MissUniverse มากที่สุดทุกคน คือขอให้เป็นจริงๆ แบบมิเกลเหมือนปีที่ผ่านๆมาก็คือแบบจะปังมาก ถ้าทุกคนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของ MissUniverse ในทุกๆวันนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ให้ดีแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมา recap ให้ทุกคนฟังกันทุกวันเลยนะครับมิ้นพูดคุยกันหน่อยครับ